เมียฝรั่งติดดินแล้วก็พอมีกินไปแต่ละมือ มันสิไปคือเมียฝรั่งให้โซจังได้ อยากทำคือเขาซื้อแหวนเพชรแหวนทองมาใส่ เป่าหลุยมันก็อยากได้แต่ว่ารายจ่ายมันหลายคักแน่ ก็เลยบอกแค่คำคนซาเขาว่ากระจอก เป็นเมียฝรั่งบ้านนอกเขาว่ากระจอก บ่ต้องไปสน สิจนสิรวยก็หาเรื่องเว้านี่ละปากคน พอท่านตายเว้าจนหลงสนสร้างเป็นนอคนลืมถิ่นที่มา <laughs> มาอีกแล้วคอยโอ้ยเสียงลูก เอ่อมานะฮะพี่น้องเดี๋ยวคอยไปรับลูกก้อนแป๊บนึงนะจ๊ะ หาว่า หาว่า หาดาคนอื่นหลงโซ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่น้องรับลูกก่อนแป๊บนึง กินสปาเกตตี้เปล่า เห็ดสปาเกตตี้เห็ด สปาเกตตี้ mushroom เออเห็ด มาแล้วพี่น้อง อ๋อลูกชายไม่เอาสปาเกตตี้เห็ด พี่น้องอันนี้คอยปิ้งเนื้อแพะนะพี่น้องเด้อ อ่า เนื้อแพะจะเนื้อแพะ <laughs> แซ่บแซ่บอัญญาซื้อมากิโลหนึ่งนะคะพี่น้อง กิโลละสิบห้าสิบห้ายูโรเก้าสิบเซนต์เด้อพี่น้องเด้อ เออซื้อเขาแค่เอามาย่างกินพี่น้องแซ่บแซ่บหอมหอมนี่เออ ตอนนี้อัญญาก็ เอ่อนึ่งปลาจะนึ่งปลาพี่น้องนะนึ่งปลานิลตัวหนึ่งของโปรดนะจ๊ะ สงสัยจะสุกเนี่ย สงสัยจะสุกแล้วนะจ๊ะอืม แล้วก็ สิตำแจ่วจ้ะพี่น้องเออตำแจ่ว ตำแจ่วกินกับข้าวยังไม่กินข้าวเลย มาตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แต่
ครับ
มีปลาเอ่อ
ปลาอะไรครับ
ปลาดอลลี่ไหม
ปลาดอลลี่ก็อยู่ข้างล่างตู้เย็นนะเปล่า
ไม่เห็น
อยู่ข้างล่างสุดอะ ข้างล่างเอ่อตู้เย็นแช่แข็งลูกข้างล่างอะ
อ๋อ
เอออยู่ไปเอาตรงนู้น ลูกไซส์กินปลาดอลลี่ ไป <laughs> แม่ก็นึ่งปลาลูกก็จะกินปลาดอลลี่นะฮะส่วน สปาเกตตี้เห็ดเขาไม่เอาวันนี้โอเค โชคดีที่ไม่ทำก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ก็อยู่แบบนี้แล้วพี่น้องเออ ท่านได้กินข้าวเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยอ่านั่นหายปลาแดกคอยนะจ๊ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวค่ะกันสิตำแจ่วเด้อพี่น้องเอออ่ะตำแจ่วพี่น้อง อ่ะ พี่น้องจะได้มั่งข่อยตำแจ่ว จ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ย่างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะนี่หอม อืมพริกใส่ลงไป หาว่าวหาว่า หาดาคนอื่นโลโซ อันนี้ใส่ทีหลังเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตา <laughs> คำว่าว่าโต นั้นโกอวดมั่งอวดมี มาอยู่เมืองนอกลงแต่ภาพโพสดีๆอวดรวยจังสันจังสีโอ้ยยายอันนี้เปล่าไปสีธัญญา มาอีกแล้วพี่น้องเออตามแจ้วหนึ่งปลามาเนี่ยเออ เขาได้กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องนะนี่ก็บ่ายสองกว่าแล้วนะฮะพี่น้องเออแล้วก็เดี๋ยวข่อยเฮ็ดไว้ก็ ประมาณจากกัน สี่โมงแลงค่อยๆได้กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเนี่ยมนุษย์แม่นะฮะมนุษย์แม่นะฮะพี่น้อง <laughs> มนุษย์แม่ไม่ได้กินข้าวง่ายหรอกพี่น้องเอ้ยเออนะจ๊ะอ่า สิละพี่น้องเออไปรับลูกนะฮะแล้วก็ ให้แนวกินอืมของโซ่จะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย เออกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างซ้ำ ล้างไปแล้วเป็นแล้วเออเมดมืออยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอออยู่เมืองไทยสบายจ้ะพี่น้องจ๋ากินยาก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องทางอิสราเอลนะฮะ มองใดเงินดีมันก็อันตรายนะฮะเขาจะไปอยู่ใส่เขาก็ต้องศึกษานะฮะพี่น้องเออ เงินดีมันก็อันตรายละมันสู้กันมาเป็นหมื่นๆปีแล้วพี่น้องนะเออถ้าก็หนังจีนอีกนะฮะอิสราเอลเนี่ยกับปาเลสไตน์เนี่ยพี่น้องนะเออ นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะพี่น้องไทยเรานะฮะคนไกลบ้านนะฮะ ความยากความจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออมันค่อยได้ไปหาอยู่หากินนะฮะผู้คนเอ่อรวยคนก็สิบ่เข้าใจว่าสู้ไปหาสิแตกอย่างนะฮะทางนั้นนะฮะพี่น้องเออ แล้วพี่น้องเขาก็ ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้ศึกษาบางคนเขาไม่รู้นะฮะว่าพี่น้องเออเจ้าโตข่อยเองนะผัวข่อยบ่บอกให้ฟังข่อยบ่รู้ได้พี่น้องว่าสองประเทศนี่เนี่ยมันมันขากันมาแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วนะพี่น้องเออเนาะอืมแล้วว่าโอ้มันสู้กันมาเป็นพันๆปีแล้วนะ <laughs> ก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะกับพี่น้องที่จากไปแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องที่กลับคืนมาได้นะฮะแล้วก็ยังเป็นห่วงพี่น้องอีกหลายชีวิตเลยนะฮะที่อยู่เออยังมาทันได้นะเนาะพี่น้องเนาะเออแล้วมาทำอะไรเนี่ยอัญญา ทำพริก <laughs> ทำให้สะเทือนนะจ๊ะเออนะจ๊ะอืม กินข้าวกับน้ำพริกงาสีจ้าถึงได้สาได้สวยบ้านน้องชัยรำชัยรวยมีแต่กุ้งกับหอยคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ <laughs> อืม ไปแล้วเกดคุยวะ <laughs> ไปแล้วนะ